สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำไส้ถั่วเขียวกวนสำหรับทำไส้ขนมต่างๆกันค่ะ ไส้ถั่วเขียวกวนในวันนี้เราจะใช้ถั่วเขียวเต็มเมล็ดในการทำไส้ถั่วกวนจะมีความนุ่มเนียนละเอียดแบบนี้นะคะ วิธีทำก็ง่ายไม่เสียเวลาในการแช่ถั่วและที่สำคัญให้คุณประโยชน์ของถั่วเขียวเน้นๆกันเลยค่ะเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากการนำถั่วเขียวเต็มเมล็ดจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัม มาล้างทำความสะอาดนะคะ โดยการล้างจำนวน สอง ครั้งค่ะ จากนั้นนำถั่วเขียวที่ได้มาใส่ในหม้อสำหรับต้ม จากนั้นเติมน้ำเปล่าจำนวน หนึ่ง ลิตรใส่รวมลงไป จากนั้นนำหม้อขึ้นตั้งไฟและเปิดไฟปานกลาง ปิดฝาไว้ตลอดระยะเวลาการต้ม รอให้เดือดและต้มเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาก็จะได้ถั่วต้มที่มีลักษณะนิ่มแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราปิดฝาไว้รอให้คลายร้อนหรือให้เย็นสนิท ก่อนที่จะนำมาปั่นให้ละเอียดค่ะ เมื่อถั่วต้มเย็นสนิทถั่วต้มก็จะมีลักษณะพองขึ้นอีกเล็กน้อย จากนั้นนำถั่วต้มและน้ำต้มทั้งหมดลงไปในเครื่องปั่น จากนั้นปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เมื่อได้ถั่วต้มที่ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนำลงไปในกระทะสำหรับกวนค่ะ เติมน้ำมันพืชจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะวันนี้จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าว เพื่อนๆสามารถใช้น้ำมันพืชอย่างอื่นแทนได้ค่ะ เติมความหวานด้วยน้ำตาลวันนี้จะใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม เกลือนิดหน่อยนะคะจำนวนเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา และแป้งข้าวเหนียวค่ะจำนวน สามสิบ กรัม ถ้าเพื่อนๆไม่มีแป้งข้าวเหนียวสามารถใช้แป้งอเนกประสงค์ได้ค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟและเปิดไฟปานกลาง จากนั้นกวนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ แบบไม่หยุดค่ะ เมื่อกวนส่วนผสมไปสักพักส่วนผสมก็จะเริ่มแห้งและเริ่มจับตัวกันเป็นก้อน และร่อนออกจากกระทะค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมจะได้ที่ สังเกตว่าส่วนผสมจะเหนียวจับตัวกันเป็นก้อน และร่อนออกจากกระทะ จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ เรายังกวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมจะคลายร้อนค่ะ จากนั้นนำกระทะออกจากเตา และกวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมจะคลายร้อนค่ะ เมื่อไส้ถั่วกวนคลายร้อน ไส้ถั่วกวนจะมีความเหนียวข้นขึ้นและเซตตัวกันดีมากยิ่งขึ้นค่ะ การกวนไปเรื่อยๆจนกว่าไส้ถั่วกวนจะคลายร้อนจะทำให้ไส้ถั่วกวนมีความเนียนและนุ่มค่ะ เมื่อไส้ถั่วกวนคลายร้อนก็จะได้ไส้ถั่วกวนเหนียวนุ่มแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไส้ถั่วเขียวกวน จากนั้นเรานำไส้ถั่วเขียวกวนมาใส่ในภาชนะและรอให้เย็นสนิท เมื่อเย็นสนิทแล้วนำไปปั้นทำเป็นไส้ขนมต่างๆได้เลยค่ะ วิธีการพักให้เย็นสนิทเราจะนำพลาสติกหุ้มอาหาร หรือว่าจะเป็นพลาสติกใสนะคะ ปิดให้แนบสนิทกับไส้ถั่วเขียวกวนค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไอน้ำและไม่ให้หน้าไส้ถั่วเขียวกวนแห้ง หน้าถั่วกวนจะได้ไม่แห้งไม่แฉะค่ะ เมื่อไส้ถั่วเขียวกวนเย็นสนิทแล้วเราสามารถนำไปปั้นเป็นไส้ขนมต่างๆได้เลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆยังไม่ทำขนมในตอนนี้สามารถนำไปเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาได้หลายวันกันเลยค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ